เอาละสิ ตามเอฟเฟกต์ฟุตบอลทีมชาติไทยหลังชนะมาเลเซียกับประเด็นสุดเร่าร้อนหลังเกม ระหว่างมาซาทาดะอิชิอิกับคุณมาดามแป้ง คุณนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย พร้อมเปิดบทวิเคราะห์ ชนะสำคัญสุด หลังเกมไทยเบียดมาเลสุดยากลำบาก บวก 1.97 คะแนนสำคัญชะไหนด้านคอมเมนต์อาเซียนชูเกมไทยมาเลสุดจะคุณภาพสูงเป็นไปได้ยังไง พร้อมคารวะอิชิอิวางแผนละเอียดยิบหลังได้รู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจบเกมทีมชาติไทย และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากลายเป็นชัยชนะที่เร่าร้อนที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับสำหรับการแข่งขันอาเซียนคัพ 2024 นัดที่ 2 กลุ่ม A กับเกมที่ทีมชาติไทยเนี่ยเฉือนชนะมาเลเซีย 1-0 จากประตูชัยของพาทิก กูตาฟสัน เชื่อเหลือเกินครับว่าชัยชนะ 1 ลูกตรงนี้เนี่ยผมพูดว่ามันเร่าร้อนเพราะว่าโอ้โหด้วยความเป็นธรรมชาติของคนไทยนะครับต้องมีดราม่าคือพูดตรงๆนะครับไม่ค่อยอยู่กับความเป็นจริงสักเท่าไหร่ไอความจริงที่อยู่ตรงหน้าก็คือชนะ 1-0 เก็บ 3 แต้มได้คะแนนแรงกิ้งเนี่ยบวกอยู่ที่ 1.97 เกมนี้ถูกวิเคราะห์เป็นที่เรียบร้อยว่าจะเป็นเกมที่ยากที่สุดของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเพราะว่าเจอกับคู่แข่งอย่างมาเลเซียสถิติก่อนหน้านี้ชี้ชัดไทยเจอมาเลเซียรวมกันทุกเกมเป็นรองไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นประวัติศาสตร์ก่อนหน้านี้จะเป็นยังไงก็ตามทีมชาติไทยจะเรืองรองขนาดไหนในย่านอาเซียนหรือระดับเอเชียแต่ทุกครั้งที่ต้องดวลกับทีมเสือเหลืองนะครับไม่สามารถคาดเดาว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้และผมพูดได้เลยนะครับว่าเกมที่ไทยเอาชนะมาเลเซีย 1-0 เป็นเกมที่แสนอึดอัดทั้งในเรื่องของแท็กติกทั้งในเรื่องของเกมที่กว่าจะได้ประตูก็ต้องรอความผิดพลาดของมาเลเซียแต่ผมอยากจะบอกหลายท่านนะว่า ถ้าเราลองกลับจากมุมมองของแฟนบอลไทยไปเป็น ทีมมาเลเซียเนี่ย ผมกลับรู้สึกอีกแบบนึงว่า มาเลเซียเองเนี่ยเกมกับไทยล่าสุดเขาก็แพ้ไม่ได้เหมือนกันเขาก็ไม่อยากแพ้เพราะว่า พอเขาผิดแผนไปเสมอเขมรมา2-2 กลับมาชนะตีมอร์แบบหืดขึ้นคอเนี่ย การที่แพ้ทีมชาติไทยเนี่ยมันส่งผลต่ออนาคตเขาดังนั้นเนี่ยการเล่นทุกเม็ดของมาเลเซียวันนี้มันสื่อให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขาไม่อยากแพ้เขาจะทำทุกวิถีทางแหละเพื่อที่อย่างน้อยเนี่ย เอาแต้มจากเราให้ได้แต่ก็ถือว่าเราโชคดีนะที่ได้3แต้มในเกมนี้นะครับคือผมถือว่าเราโชคดีขนาดที่ว่า ขนาดในย่านอาเซียนเนี่ยอย่างเวียดนามหรืออินโดอ่ะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเกมนี้เป็นเกมที่มีคลาสและคุณภาพเกมที่สูงมากนะครับคือตัดประเด็นเรื่องความรุนแรงในสนามออกไป ทีมชาติไทยลงสนามเกมที่2เพื่อต้องการครองจ่าฝูงการันตีการเข้าสู่รอบรองมาเลเซียลงสนามทำยังไงก็ได้ให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดชนะคือโบนัสเสมอคือการทำให้พวกเขามีสถานการณ์ที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นผมเกริ่นเกือบ3นาทีเนี่ยเพื่อให้ได้เห็นภาพว่าเกมนี้มันก็เลยกลายเป็นเกมที่เร่าร้อนมากๆเกมหนึ่งนะครับยิ่งได้ฟังบทสัมภาษณ์หลังเกมเนี่ยโอ้โหยิ่งเห็นถึงความเข้มข้นในเกมนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะอิชิอิบอกว่าการได้3แต้มเนี่ยทำให้ผมดีใจนะ นักเตะทุกคนพยายามสู้เต็มที่ไม่ว่าจะตัวจริงหรือตัวสำรองที่ลงไปต่างทำได้ดีเกมรุกเราอาจจะขึ้นเกมไม่ได้สวยงามก็ต้องพยายามแก้ไขวิธีการตรงนี้ เรื่องแท็กติกในเกมกับมาเลเซียโดยเฉพาะการจัดนักเตะในตำแหน่งแดนกลางผมคิดว่าทั้ง3คนเล่นทั้งเกมรุกเกมรับได้ดีผมคิดว่าทั้ง3คนไม่ได้เล่นเกมรับสุดๆแบบนั้นนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราชนะได้เพราะแฟนบอลมากันเยอะถ้าไม่มีแฟนบอลเนี่ยก็คงไม่ชนะอยากขอบคุณแฟนบอลทุกคนและอยากให้แฟนบอลมาเชียร์ในเกมในบ้านอีกครั้งผมเข้าใจแฟนบอลที่อยากเห็นเกมรุกมากขึ้นแต่อยู่ที่คู่ต่อสู้ด้วยผมอยากชนะมากกว่าตรงนี้คือเรื่องสำคัญผมจะพยายามทำเต็มที่แต่ถ้าเราได้ประตูเยอะแต่เสียประตูเยอะด้วยมันคงไม่ดีซึ่งการชนะลูกเดียวก็3แต้มเหมือนกันต้องถามว่าเราจะเลือกแบบไหนตอบโคตรดีครับอิชิ ขณะที่สุพนัทเหมือนตานะครับที่เกมนี้ถูกยกย่องว่าเล่นได้ดีมากนะครับทำ1แอสซิสต์ ก็เป็น Man of the Match ในเกมนี้บอกว่าผมรู้สึกดีใจที่ทีมชนะทุกคนพยายามช่วยกันแล้วแต่ด้วยปัจจัยหลายอย่างทำให้เกมออกมาไม่ดีต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมที่ทำให้ผมเป็น Man of the Match เราต้องแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมนี้เพราะมันไม่ได้ดีทั้งหมดเราต้องพยายามแก้ไขครับส่วนประตูที่เลือกจ่ายผมคิดว่ามันเป็นจังหวะฟุตบอลมันเป็นความผิดพลาดของผู้รักษาประตูผมพยายามกดดันเพื่อเอาบอลมาซึ่งตอนนั้นผมหันหลังให้ประตูอยู่ถ้าผมยิงแล้วไม่เข้าอาจจะเสียดายแต่ถ้าผมจ่ายให้เพื่อนยิงได้มันคงเป็นเรื่องที่ดีกว่าเพราะผมมองว่าใครจะยิงก็ได้ ผมแค่ส่งเพื่อให้มีโอกาสทำประตูได้มากที่สุดและมันก็เป็นประตูชัยที่สำคัญมากนะครับฝั่งของโค้ชมาเลเซียอย่างเปาบีเซนเต้เนี่ยบอกว่าผมมีความสุขและภูมิใจกับการเล่นนักเตะในวันนี้นะผมเชื่อว่าเราน่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้ซึ่งในช่วงท้ายเกมเรามีโอกาสแต่ไม่สามารถทำได้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเจองานยากในการเตรียมทีมแต่วันนี้เราได้แสดงให้แฟนบอลได้เห็นแล้วว่ามาเลนั้นมีการเล่นที่เต็มที่ความผิดพลาดของผู้รักษาประตูทุกครั้งมักจะถูกลงโทษเสมอเพราะเป็นตำแหน่งสำคัญแต่สุดท้ายฟอร์มโดยรวมผมคิดว่าประตูของเราทำได้ดีผมไม่ได้ผิดหวังหรืออยากโทษใครเป็นพิเศษสุดท้ายนักกีฬาก็ยังเป็นมนุษย์ทุกคนพยายามทำให้เต็มที่ในเกมที่ยากเราอยากสร้างโอกาสให้มากกว่านี้เราต้องพยายาม support ซึ่งกันและกันและไม่มีการลงโทษกันผมคิดว่าทุกเกมมีความแตกต่างเกมก่อนหน้านี้เราทำได้ไม่ดีแต่เกมนี้เราทำได้ดีแต่ว่าผลลัพธ์อาจจะไม่ได้ตามที่ต้องการผมภูมิใจและ happy กับนักเตะทุกคนและเคารพการเล่นของทุกทีมโดยเฉพาะทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนั่นเองครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมขึ้น head ไว้อย่างชัดเจนผมเป็นคนที่ไม่ค่อยขายดราม่าสักเท่าไหร่ไม่ค่อยขายเรื่องประเด็นความขัดแย้งสักเท่าไหร่เพราะผมมองว่ามันไร้สาระนะครับฟุตบอลไทยเนี่ยทุกวันนี้นะครับที่ เกิดความเปลี่ยนแปลงอยู่โดยตลอดนะครับเพราะว่าวันหนึ่งพอเราเก่งพอเราชนะคู่ต่อสู้ได้เราก็จะมีความหยิ่งผยองเผยอหน้าไปเรื่อยนะครับเราเปลี่ยนโค้ชมาแล้วกี่คนไม่รู้ไอ้เพราะประเด็นข่าวดราม่าแพ้เกมหนึ่งสองเกมด่ายับแล้วยิ่งได้เห็นกรณีดราม่าหลังเกมนะครับที่ต้องบอกแบบตรงไปตรงมาผมเองไม่ได้อยู่ในสนามแล้วก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยสายตาของตัวเองนะครับเห็นเพียงภาพจากการนำเสนอของสื่อมวลชนที่มีการไลฟ์สดกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับผมเองเนี่ยต้องยอมรับอยู่หนึ่งข้อผมเป็นคนศรัทธาคนที่ทำข่าวภาคสนามที่สุด ข่าวภาคสนามในที่นี้ก็คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์คนที่สามารถถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ต้องขอบคุณนะอันนี้ข้อมูลจากผู้สื่อข่าวที่ผมนับถือคนหนึ่งก็คือพี่วิทย์วิเคราะห์บอลจริงจังแกเนี่ยติดตามเกมนัดนี้อย่างละเอียดนับตั้งแต่ที่เกมแรก กับตีมอนะครับเกมกับมาเลเซียแกก็เกาะติดตั้งแต่วันแถลงข่าวพี่วิทย์เป็นนักข่าวภาคสนามที่ไม่ได้อยู่กับเรื่องดราม่าคือนักข่าวภาคสนามไม่ได้ถูกสั่งสอนให้คิดเรื่องดราม่าผู้สื่อข่าวภาคสนามปัจจัยและเบื้องหลังสำคัญคืออยู่กับความเป็นจริงตรงหน้าสงสัยให้ถามนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับขออ้างอิงเลยนะครับให้เครดิตพี่วิทย์เต็มๆเพราะว่าต้องยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจบเกมเนี่ยกับประเด็นที่อาจารย์มาซาทาดะอิชิเดินแยกตัวออกมานะครับกับเหตุการณ์ที่ นักเตะไทยเดินไปขอบคุณแฟนบอลนะครับแล้วก็มีเรื่องราวดราม่าจากภาพดังกล่าวว่าอิชิอิไปมีปากเสียงหรือมีความคิดเห็นไม่ตรงกันกับคุณมาดามแป้งคุณนภาล่ำซามนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ เอาตรงๆนะครับพี่วิทย์บอกอย่างชัดเจนเพราะว่าเขาถามอิชิเลยอิชิตอบยาวมากด้วยนะครับ อ้างอิงจากพี่วิทย์วิเคราะห์บอลจริงจังนะอิชิบอกว่าก่อนทำการแข่งขันก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าจะมีนักฟุตบอลแบ่งกัน2ชุดนะชุดแรกคือชุดที่ลงเล่นส่วนอีกชุดคือกลุ่มที่ไม่ได้ลงเล่นโดยกลุ่มที่ไม่ได้ลงเล่นหรือทำการแข่งขันเนี่ยมีหน้าที่ไปขอบคุณแฟนบอลแต่ก็จะใช้เวลาสั้นๆเพราะว่าเราเนี่ย ต้องกลับมาพักผ่อนแล้วเดินทางแข่งในแมตช์ต่อไปคือเกมนัดต่อไปเราจะบุกไปเยือนสิงคโปร์ดังนั้นเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะบินกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอิชิบอกว่าผมเนี่ยเดินออกมา ไม่ได้รู้สึกอะไรนะเพียงแต่คิดว่ามันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ก็เลยแยกตัวออกมา ในหน้าที่ของพวกเราทีมงานสตาฟก็อยากทำให้นักฟุตบอลพร้อมที่สุดผมต้องการเวลาให้นักเตะได้พักผ่อนมากที่สุดเพราะเราต้องเจอสถานการณ์ที่ต้องเดินทางและก็ต้องการการพักผ่อน วันนี้ผมก็รู้ว่าเราสามารถเอาชนะได้ก็เพราะมีแฟนบอลมาเชียร์กันเยอะ ผมขอขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์ถ้าไม่มีแฟนบอลเราก็คงไม่ชนะเกมนี้ได้และครั้งหน้าก็อยากชวนแฟนบอลให้มาเชียร์เช่นกันในเกมกับกัมพูชา คือต้องยอมรับแหละนะครับว่าสิ่งที่อิชิไล่ยาวออกมาเนี่ยไล่ยาวเลยนะ ประเด็นหนึ่งคือชัดเจนแหละว่าแกเองก็อาจจะรู้สึกแบบ มันไม่ได้ตามแผน แผนถูกวางไว้คือผมพูดแบบนี้นะผมก็เพิ่งเห็นโค้ชคนนี้แหละนะครับทำงานโคตรละเอียดยิบเลยคือไม่ได้คิดแค่ เกมในสนามนะคือเขาคิด ว่าจบเกมมาเลเนี่ย หลังจากจบเกมต้องทำอะไรต่อนี่คือละเอียดมากนะอันนี้ต้องยอมรับ แต่ว่าพอมันเกิดขึ้นไม่ได้อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมเข้าใจได้อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าไม่มีประเด็นเนี้ยนะครับไม่มีปัญหาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่ต้องแก้ไขถูกไหมแต่พอมีปัญหาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมชัดเจนก็คือผมก็เชื่อว่าทางฝั่งของอิชิก็มีเหตุผลทางฝั่งของสมาคมเองก็มีเหตุผลนะครับดังนั้นเนี่ย ข้อตกลงที่เป็นกลางอ่ะน่าจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดไอ้ส่วนประเด็นดราม่าทีมนู้น FC ทีมนี้นะ ผมไม่อยากให้เกิดสถานการณ์แบบนี้เพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ บอลกำลังแข่งนะครับชนะมาเล 1-0 ผม happy แล้วนะพอเราแบ่งกลุ่มด้วยนะครับเราใช้พลังงานไม่เยอะด้วยนะครับเพราะว่ามีการหมุนตัวนักเตะเยอะมากนะครับจากเกมแรกที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นการจัดการบริหารที่เป๊ะมากนะคือญี่ปุ่นเนี่ย เขามีความเป็น sensitive เรื่องนี้มากคือถ้าเป็นสไตล์ไทยก็คือจัดชุดเต็มเลยชุดเต็มเลยแล้วลงแบบยาวๆแต่ผมเข้าใจนะว่า ถ้า วันนี้ไม่ได้แต้มอันนี้ได้แต้มหนึ่งอะหรือไม่ได้แต้มเนี่ยโอเคเสียหายแต่วันนี้มันได้แต้มได้3แต้มไงผมก็เลยโอเคกับเรื่องนี้นะครับส่วนในอนาคตเนี่ยดราม่าเหล่านี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ผมบอกเลยเกิดเท่าที่ผมอยู่ในวงการฟุตบอลมา10กว่าปีที่ผ่านมาขายดราม่าดีมากนะครับขายดราม่ากันเก่งมากนะครับแต่ผมพูดเลยว่าสำหรับมุมผมนะ ผมมองกีฬาในโลกของความเป็นจริงนะครับแล้วมองเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเป้าหมายของเราคือชัยชนะอันดับแรกแล้วผมเข้าใจด้วยนะครับชัยชนะของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับในมุมของแฟนบอลเนี่ยมันก็จะมีแบบแฟนบอลที่แบบเอาชนะอย่างเดียวพอแค่นี้มีความสุขแล้วนะประทับใจแล้วแล้วก็มียิงหน่อยให้เข้าเป้าหน่อยมันมีหลายกลุ่มมันมีหลายกลุ่มแต่สิ่งที่ผมอยากให้โฟกัสมากที่สุดณจุดนี้ก็คือประเด็นที่เราต้องก้าวต่อไปวันนี้ ทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะครับเข้ารอบไปแล้วประมาณสัก 60-70% นะ แล้วถ้าจะชัวร์แบบ 100% ก็คือชนะสิงคโปร์เนี่ยการันตีชัดเลยว่าเข้ารอบแน่นอนแบบ 100% สถานการณ์ดีจัดๆลงสนาม2นัด6คะแนนเต็มนะครับแต่ก็ยังมีดราม่าได้นะมันก็แปลกนะคือเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมเจอมาตลอดชีวิตของการติดตามข่าวนะไม่ใช่แค่ข่าวกีฬานะทุกข่าวทุกประเภททุกประเด็น ต้องมีดราม่าต้องมีความเห็นต่างต้องมีความขัดแย้งซึ่งอันนี้แหละมันก็อาจจะเป็นเงื่อนไขหรือ สิ่งหนึ่งที่ ผมว่าสังคมเราแบกรับมานานมากนะครับว่าพอมันต้องมีดราม่ามันต้องมี คนมาขายดราม่าให้มันแบบให้มันตีกันอะไรเงี้ย ผมก็เลยบอกว่าหลายๆวงการมันก็เลยไม่ได้เคลื่อนไปไหนไงเพราะบ้านเรามันเป็นแบบเนี้ยนะครับสุดท้ายอ่ะผมอยากให้โฟกัสตรงนี้กีฬาเนี่ย ชนะคือจบนะครับเข้าเป้าหมายแล้วนะครับแชมป์คือแบบโอเคเข้าเป้าหมายที่วางไว้อย่างชัดเจนนะครับส่วนที่มันเป็นข้อมูลที่น่าเรียนรู้ก็คือ ศาสตร์ต่างๆ ของฟุตบอลมากกว่านะครับเราได้เรียนรู้คนนะครับดูบอลดูคนนะครับดูอิชิทำเนี่ยผมมีความสุขผม happy มากผมไม่เคยเจอศาสตร์แบบนี้มาก่อนละเอียดยิบนะครับทำงานเป๊ะมากคิด มีเหตุและผลถามอะไรตอบได้ไม่หลงทางรู้จักใช้งานนักเตะรู้จักบริหารงานจนณปัจจุบันนี้อิชิก็ยังไม่เคยแพ้ทีมอาเซียนนะครับตอนนี้นะ ซึ่งอันนี้แหละคือสิ่งที่น่าสนใจผมอยากให้เราสามัคคีกันสามัคคีที่จะฝ่าฟัน ผ่านปัญหานี้ไปให้ได้นะครับผมไม่ได้มองว่าเฮ้ยชนะลูกเดียวแม่งไม่น่าประทับใจอุ้ยชนะมาเลยลูกเดียวอุ้ยไม่ไหวเราคนกีฬานะครับแค่ชนะแล้วค่อยๆก้าวไปทีละ step ตามเป้าหมายมันก็เป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะครับไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเห็นด้วยกับผมหรืออาจจะเห็นต่างก็ได้นะแต่สำหรับมุมผมอะถ้าคนที่ติดตามบิ๊กแชมป์ก็จะรู้ดีอยู่แล้วนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าผมอวยแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือการอวยของผมอะอยากให้คนดูได้ดูกีฬาและได้รู้ว่า กีฬานี่แหละแฟร์ที่สุดสำหรับความรู้สึกของคนไทย ผมว่าหลายๆพื้นที่มันไม่ค่อยแฟร์หรอกแต่กีฬามันแฟร์เพราะมันมีกฎกติกาชัดเจนแข่งเป็นเวลาเตรียมทีมเป็นเวลาทุกอย่างบริหารเป็นเวลาดังนั้นไม่แปลกชาติที่เขาเป็นเบอร์ต้นๆของโลกกีฬาเขาโดดเด่นเพราะเขามีความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาชัดเจนนะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนเรื่องประเด็นดราม่าเนี่ยนะครับมันก็เป็นส่วนของ โลกหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งแล้วกันของอีก โลกหนึ่งของประเทศหนึ่งที่แม่งกีฬาไม่ก็มีดราม่าถ้าที่ผมสังเกตนะที่ผมจับใจความได้นะ เท่าที่ดูมานะตอนนี้นะไทยเนี่ย1อันดับ1เลย2เกาหลี ลองดูเกาหลีก็มีประเด็นเกาหลีเนี่ยก็ขายดราม่าโคตรเก่งนะครับแต่เกาหลี เขาก็มีจุดหนึ่งที่มันแบบมันก้าวไปอีก step หนึ่งได้แต่วันเนี้ยผมว่าไทยเราก็ก้าวข้ามไปแต่ถ้าเราไปดูกีฬาญี่ปุ่นเนี่ยเราเห็นภาพชัดเลยกีฬาญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยมีดราม่าเพราะ จบคือจบนี่คือแหละนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารและก็อยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเพราะว่าเมื่อพูดถึงชัยชนะของไทยนะครับที่มีเหนือมาเลเซียแล้วเข้าเป้าตามเป้าหมายอาจจะไม่ได้สง่างามอาจจะไม่ได้สวยหรูแต่พอผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์ของอาเซียนเนี่ยก็เลยอยากมาแชร์ให้ทุกท่านได้เห็นภาพนะคือผมอ่านคอมเมนต์อาเซียนแล้วก็รู้สึก ประทับใจนะครับหลายคอมเมนต์เนี่ยนะครับเม้นในทิศทางเดียวกันว่า เกมนี้มีรูปแบบนะครับคู่ระหว่างไทยกับมาเลมีรูปแบบการเล่นที่สวยงาม ต่างฝ่ายต่างมีเป้าหมายของตัวเอง แล้วก็มีผู้แพ้มีผู้ชนะได้อย่างน่าสนใจนะ แล้วก็ผมเห็นนะหลายคอมเมนต์ชื่นชมมาเลเซียที่รับมือกับทีมชาติไทยที่เป็นแชมป์ในรายการนี้นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดได้อย่างสนุกสูสีมาเยือนด้วยแต่มาเลเซียเล่นได้ดีนะครับหรือนะครับหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าจิตวิญญาณของมาเลเซียวันนี้เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้คนอาเซียนเลยว่าสู้กับทีมชาติไทยต้องสู้แบบนี้อะไรเงี้ยเนี่ยในมุมมองแบบนี้ผมชอบนะแล้วก็บอกว่าเกมระหว่างไทยกับมาเลเซียเป็นเกมที่มีคุณภาพและดีที่สุดฉันขอบคุณประเทศไทยแล้วก็มาเลเซียที่ทำให้เราได้เห็นภาพอย่างชัดเจนว่าฟุตบอลในย่านอาเซียนมีคุณภาพสูงขนาดไหนนะครับ แล้วก็หลายๆคอมเมนต์ว่าฉันไม่สนใจนะความล้มเหลวของมาเลเซียแต่ฉันสนใจว่าวันนี้เนี่ยฟุตบอลในย่านอาเซียนเนี่ยคุณภาพสนุกแล้วก็มีความประทับใจมันก็อาจจะมีคอมเมนต์เชิงกระแนะกระแหนผู้รักษาประตูมาเลเซียแหละ แล้วก็มีแบบ คอมเมนต์นะครับหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ไทยอ่ะนะครับเป็นชาติในอาเซียนที่ทีมอื่นๆเขาอยากจะล้มเขาอยากจะคว่ำนะครับดังนั้นเนี่ยการที่มาเลเริ่มเปิดแผลให้เห็นว่าเฮ้ยถ้าจะสู้กับไทยต้องสู้สไตล์มาเลแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นที่พูดถึงเยอะขนาดฝั่งเวียดนามยังขึ้นเฮดใหญ่เลยผมเข้าไปอ่านข่าวอยู่ว่าไทยโชคดีมากโชคเข้าข้างทำบุญด้วยอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้แหละเป็นข้อมูลหนึ่งที่น่าประทับใจสำหรับมุมผมนะแต่ก็ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมานะครับว่าภารกิจของทีมชาติไทยยังไม่จบ6คะแนนเต็มนะจุดนี้เนี่ยมันก็จะไปตัดสินกับเกม ที่จะบุกไปเยือนสิงคโปร์ซึ่งมันก็ทำให้ผมเข้าใจภาพอย่างชัดเจนนะว่า ตามที่อิชิแกว่าไว้จริงๆนะครับเพราะว่าในวันอาทิตย์ที่15ธันวาคมนี้เวลา 11 นาฬิกาเนี่ยนักเตะของเราจะต้องเดินทางจากโรงแรมไปที่ดอนเมือง แล้วก็จะบิน ไปยังสิงคโปร์ในเวลา 13 นาฬิกาทันทีนะครับก็แทบจะไม่ได้พักกันเลยทีเดียวเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นคิวที่เตะ2วันแมตช์นะครับหลังจากที่เราได้พักในช่วงสล็อต แมตช์ที่2มาเต็มๆหลังจากนี้เราจะเตะต่อเนื่องเลยจบวันที่17กลับมาไทยมาเจอกับเขมรต่อเนี่ยมันจะเป็นฟุตบอลแบบนี้ซึ่งผมเข้าใจนะผมพยายามอยากจะสื่อสาร ให้ทุกฝ่ายเข้าใจและผมก็เข้าใจทุกฝ่ายนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคือหน้าที่ของเขาคือต้องพยายามจัดสรร ให้ฟุตบอลไทยเนี่ยนะครับเป็นกระจายไปให้กับแฟนๆฟุตบอลที่เขาติดตามเป็นฝ่ายจัดการแข่งขันก็มีกระแสให้มันเกิดมากขึ้นมีสปอนเซอร์เข้ามาเพื่อหาเงินมาเกื้อหนุนนะครับฟุตบอลที่มันมีหลายระดับหลาย step นะครับนำมาพัฒนาได้นี่คือมุมมองของสมาคมจ้างโค้ชที่ดีเข้ามาอะไรเงี้ยผมเข้าใจมุมมองของมาซาทาดะอิชินะครับในแง่ของทีมงานสตาฟโค้ชที่ก็อยากจะจัดการบริหารทีมที่เขาดูแลอยู่ให้มีคุณภาพมากที่สุดผมเข้าใจนะครับกลุ่มแฟนบอลนะครับทุกกลุ่มนะครับที่เห็นชัดนะครับว่าหลายกลุ่มเองก็โอเครับได้เห็นภาพชัดเจนบอกว่าเดี๋ยวมาฉลองกันหลังจากคว้าแชมป์ก็ได้อะไรเงี้ยหรือกลุ่มที่แบบชอบมีข่าวดราม่าแล้วมันสนุกดีอะไรเงี้ยมันก็มีทุกฝ่ายทุกกลุ่มมีเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือ เฮดของผมนั่นก็คือชนะสำคัญที่สุดถ้าเราชนะด้วยกันมีความสุขร่วมกันนั่นคือจุดที่เป็นกึ่งกลางนะครับนี่แค่ระดับอาเซียนนะต่อไประดับเอเชียมันยากกว่านี้เราเห็นมาแล้วหลายรอบเวลาเราขึ้นระดับเอเชียเราตุบบ่อยเพราะว่าสุดท้ายมันไม่ได้แค่สมาคมไม่ได้แค่ทีมงานสตาฟโค้ชไม่ได้แค่นักเตะแต่มันคือทุกคนที่มีเป้าหมายเห็นตรงกันทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าวันใดวันหนึ่งเราเห็นคล้ายกันเป้าหมายเดียวกัน วันนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าดราม่าจะน้อยลงและความสำเร็จจะมีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะยาวหน่อยแต่อยากให้ทุกท่านได้ฟังนะครับสำหรับมุมของผมเองที่อยากจะแชร์อยากจะนำมาเล่านะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับและถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ